สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club นะคะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันค่ะ Topic Random วันนี้คือคุณมีวาสนาเรื่องอะไรนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการ support นะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอหยิบตัวอักษรนิดนึงเนาะ เป็นตัวช่วยในการ guideline ด้วย สัก7ถึง7ไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เหมือนจะเกิน ตอนแรกก็หยิบน้อยไป ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะคะ อาจจะอยู่ในชื่อนะคะ อยู่ในชื่อ อยู่ในนามสกุลนะคะ หรือว่า เดือนเกิด วันเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ มาค่ะ เรามาเช็ค energy กันก่อนนะ อ๋อมีเลขขึ้นด้วยอะ เลข4 เลข3 เลข1 แล้วก็เลข10นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันก่อนเนาะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง โอ้ว้าว King of Wands ค่ะ King of Wands Energy ของ King of Wands เนี่ย เขาจะเฉิดฉาย มั่นใจ มีความสุข เรามีความรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนคุณแบบ เหมือน สบายใจแล้วเนาะ สบายใจในสิ่งที่แบบตัวคุณมี ตัวคุณเป็น หรือว่าแบบว่า มีความมั่นใจในชีวิตนะคะ แบบ น่าจะเป็นช่วงที่แบบ no สน no care ไม่ได้สนใจว่าใครจะพูดยังไงเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งที่ คนภายนอกพูดมากนัก มันเป็น energy ของแบบความมั่นใจแล้วก็พอใจในตัวเอง โดยที่ไม่ได้ให้คุณค่ากับ คนอื่นสังคมนะคะ หรือถ้าเป็น อีกอย่างหนึ่งเราจะบอกว่าช่วงนี้คุณจะบอกว่าช่วงนี้คุณฮอตก็ได้นะ ฮอตในที่เนี้ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ มีคนมาจีบหรือมีคนมาสนใจเนี่ยแต่คือความฮอตมันเป็นความฮอตที่มาจากว่าแบบ เหมือนคุณมั่นใจในตัวเองอะมีความสุขดีคุณอาจจะแบบภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำในงานที่ตัวเองทำภูมิใจมีความสุขกับรูปร่างหน้าตาความเป็นอยู่ของตัวเองตอนนี้เหมือนแบบ เรียกได้ว่า มันมีความพึงพอใจเนาะมันมีความพึงพอใจในชีวิต มันมีความสุขอะคือแบบอารมณ์ฟีลว่า คูลอะรู้สึกว่าตัวเองแบบเอ๊ะฉันก็เก๋ในแบบของตัวเองนะหรือ เราจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณยอมรับตัวเองแล้วก็ได้นะคะการยอมรับเนี่ย มันยอมรับได้หลายแบบเนาะยอมรับในแบบทั่วๆไปก็คือแบบ เหมือนเข้าใจอะเข้าใจแล้วก็มีความสุข ในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะว่าแบบเราน้ำหนักประมาณนี้นะเราส่วนสูงประมาณนี้เราก็จะแต่งตัวประมาณนี้แล้วกัน หน้าตา อยากแต่งถ้าเป็นผู้หญิงเนาะเราก็จะแต่งหน้าโทนนี้คือแบบมันจะไม่วิ่งตามเทรนอะมันจะไม่ไปฟังในแบบว่า คนอื่นบอกว่าอ๋อช่วงนี้ต้องกรีดตาอย่างนี้นะแล้วแบบเอ้ยเราก็ไม่ได้ชอบกรีดตาขนาดนั้นหรือว่าช่วงนี้โทนสีน้ำตาลมาแต่เอ๊ะเราก็ไม่ได้ชอบโทนสีน้ำตาลเราก็ ชอบในโทนในแบบของเราอะคือมีความสุข ในสิ่งที่ ตัวเองค้นหามาให้กับตัวเองอะเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่แบบรู้สึกดีกับตัวเองมากๆแล้วก็ หาอะไรดีๆเข้ามาให้กับตัวเองนะคะคือ เรียกได้ว่ามีความสุขได้ในทุกๆเรื่องถ้า พูดถึงเรื่องแฟชั่นหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยก็ ใส่ตามที่ตัวเองสบายใจใส่ตามที่ตัวเองซื้อแล้วรู้สึกดีตามกำลังตัวเองอะไม่ต้องไปวิ่งซื้อของตามเทรนให้ใครมายอมรับอะไม่ต้องวิ่งซื้อ ของอะไรมาทำให้ตัวเองดูดีอะ มันเหมือนกับมันมีความสุขมาจากภายในแล้วเนาะมีความสุขอิ่มใจเข้าใจตัวเองรักตัวเองดีก็เลยไม่ได้ ให้คุณค่าหรือว่า ให้อิทธิพลกับ สิ่งที่ อยู่ภายนอกกับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งเป็น The World นะคะ The World ขึ้นมาคู่กันกับ King เลย ตลกดีเนาะเมื่อกี้เราเพิ่งจะพูดในเรื่องของการช้อปปิ้ง พอมาคู่กันกับ The World เราเลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนช่วงนี้คุณแฮปปี้กับตัวเองมากจริงๆนะแล้วก็เหมือนกับว่าให้รางวัลกับชีวิตตัวเองเนาะอาจจะแบบทำงานเหนื่อยมาแล้วทั้งปีหรืออาจจะเป็นช่วงที่มีความรู้สึกว่า อยากให้ของขวัญอยากให้รางวัลกับตัวเองหน่อย แล้วว่าเป็นช่วงที่เหมือนกับกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะ กลับมารู้สึกดีกับตัวเอง กลับมาฟังเสียงของใจตัวเองจริงๆว่า เอ๊ะ เราอยากได้อะไรกันแน่นะ ชีวิตเราชอบอะไร เราจะทำยังไงให้ชีวิตตัวเองมีความสุขอะเป็นช่วงที่เรามีความรู้สึกแบบเหมือนคุณ in love กับตัวเองมากๆอะรู้สึกดีกับตัวเอง หาสิ่งดีๆ หาเรื่องดีๆ มาให้ตัวเองนะคะ ไม่ได้สนใจว่า ต้องมีอะไรตามเทรนด์ไหม ต้อง ซื้อของที่มันแพงขึ้นหรือเปล่า หรือทำอะไรที่มันเกินกำลังตัวเองไหม อันนั้นน่ะ ความรู้สึกพวกนั้นจะไม่มี ความรู้สึกที่มันต้อง ทำตามใจคนอื่นน่ะ ตามกระแส อันนี้จะเหมือนกับน้อยลงไปเรื่อยๆ คุณดูเหมือนกับว่าคุณยอมรับในสถานะตัวเองได้ แล้วก็หาเจอด้วยนะ ว่า เราสถานะประมาณเนี้ย เราจะหาความสุขให้กับตัวเองได้ประมาณไหน เหมือนกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แปลว่า เวลาเห็น TikTok แล้วแบบ เห็นร้านอร่อยอร่อยจะไม่ไปกินเลยนะ คือไปกินเหมือนกัน แต่คือไม่ได้กินทุกมื้อจนกระเป๋าแหกอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ คือก็กินบ้าง แต่ก็ดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกัน คือให้มันเหมาะสมกับตัวเองเนาะ ให้มันไม่เกินกำลังของตัวเองจนมากเกินไป แต่คือใดๆก็ตามอะ ความสุขของตัวเองมาก่อน ช่วงนี้ key moment ของมันคือ ฉันเอาความสุขของฉันเป็นที่ตั้งนะ ไม่ได้ทำอะไรเพื่อเอาใจคนอื่น แล้วก็ happy ดีนะ บางคนอาจจะ happy ที่ตัวเองโสด ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไร แต่ถ้ามีคนมาคุย ก็ไม่รู้สึกว่าจะต้องปิดกั้นอะไรเหมือนกัน คือมัน เราชอบ energy นี้ คือมันแบบ มันง่ายๆกับตัวเองดีเนาะ มันไม่กดดันกับตัวเองดี แล้วก็ การสนใจตัวเองอ่ะ ก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ เพียงแต่ว่า เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่คุณจะให้คุณค่าเนาะ ให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างแท้จริง ยอมรับทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวเอง รู้ว่า อันไหนปรับปรุงได้ รู้ว่าอันไหนก็ อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อย คือแบบมันเป็นภาวะที่แบบชิลอะ ชิลมีความสุขดี ใช้ชีวิตแบบ ไม่กดดัน ใช้ชีวิตแบบไม่ สนโลกภายนอกมากเกินไป คือไม่แคร์คนอื่นมากเกินไปจนทำลายตัวเอง เป็นภาวะที่ เรามองว่า คุณแคร์แล้วก็ให้ ความสำคัญกับคำพูดของคนอื่นน่ะ น้อยลงไปทุกที คือแบบ เหมือนคนที่รู้จักตัวเองแล้วอะเนาะ ใครจะพูดอะไรก็ได้ ใครจะนินทาอะไรก็ช่าง มันไม่มีประโยชน์และ จะไปแก้ตัวไปก็เท่านั้น คนที่ คนที่เขานินทาเราก็ใช่ว่าเขาจะอยากฟังสิ่งที่เราแก้ตัว ฉะนั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะเนาะ ใครคนไหนอยากพูดอะไรก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> ชิวไม่ no สน no care ช่วงนี้ มีความสุขกับตัวเองมาก เอาความสุขของตัวเองเป็นหลักนะคะ ส่วนใครมีปัญหากับเราอันนั้นมันเป็นปัญหาของเขาเนาะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาของเราเนาะ เหมือนแบบตัดสิ่งภายนอกที่ไม่จำเป็นอะออกจากตัวเองได้แบบค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ แล้วก็ชิลมาก มีความสุขมาก บางคนเนี่ย จะบอกว่า ความมั่นใจอันเนี้ยดีนะ เพราะว่า เวลาเรามั่นใจแบบเนี้ย คนจะไม่ค่อยกล้ามายุ่งมาแหย่กับเรามาก บางทีอะเราทำเงียบๆ เราทำยอมอะ คนบางคนก็จะเหิมเกิมเนาะ คือจะรู้สึกเหมือนว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันไม่สู้เนาะ ก็แบบยิ่งแกล้งใหญ่เลยอะไรเงี้ย แต่พอเราลุกขึ้นมาแบบ เฮ้ย อย่าเข้ามายุ่งกับฉันมากนะ เดี๋ยว คือเขาเรียกไง พร้อมบวก <laughs> พร้อมบวกนะ อย่ามา <laughs> มีปัญหา ฉันอยู่ของฉันดีๆ ฉันไม่ยุ่งกับใครแล้วนะ แต่อย่ามาบวกกับฉันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อารมณ์เหมือนกับว่า ฉันมีความสุขของฉันก็จริง ฉันไม่วุ่นวายกับเรื่องของเธอก็จริง แต่อย่ามาล้ำเส้นกันนะคะ ประมาณนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคุณมีวาสนาเรื่องของอะไรเนาะ เราจะใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ มาดูสิ คุณมีวาสนาในเรื่องของอะไร โอ้ว้าว ขึ้นมาทีเดียว2ใบเลยนะคะ Poverty กับ Judication นะ เหมือนเราอยากได้อีกสักใบหนึ่งเลยอะ เจ๋งดี โอเค Mature Woman นะคะ มีหมายเลข 37 30 แล้วก็ 6 ขึ้นด้วยนะ เราจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ชีวิตของคุณนะอาจจะเหนื่อยหน่อย ยากลำบากหน่อย หรือว่าไม่ค่อยมีฐานเหมือนกับคนอื่นเขาเนอะ หรือเราจะเรียกว่าโชคชะตาเขากำหนดมาแบบนี้นะ เราไม่อยากคิดว่ามันเป็นโชคร้าย เพราะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเรื่องอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอะ มันจะพาคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นเสมอ ถ้าจักรวาลเขาส่งคุณมาในเลเวลประมาณเนี้ย แสดงว่ามันจะต้องมีการพัฒนาไปมากกว่านี้แน่ๆนะคะ ในความทุกข์ยากใดๆก็ตามอะที่คุณเจอในชีวิตนะ มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆ เราไม่แปลกใจเลยทำไมช่วงนี้คุณมีความสุขเนาะ มันน่าจะมาจากเพราะว่านี่แหละ คุณได้แบบเหมือนกับว่าฝึกฝนเนาะ ฝึกฝนวัดใจประลองใจเหมือนแบบมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆ ทำให้แบบคุณแข็งแกร่งอะ อารมณ์เหมือนเพชรอะ เพชรมันไม่ได้แบบว่าอยู่บนโลกใบนี้แล้วมันสว่างสวยสดใสเลยนะ เพชรมันก็มาจากแรงกดดันใช่ไหมมันก็มาจากการเจียระไนทำให้เพชรเม็ดนั้นงดงามตัวคุณก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะ เป็นแบบนั้นเลยคือ พี่ไพ่เหมือนจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะมาจากไหน status สถานะในฐานะทางสังคมของคุณเป็นเช่นไรคุณจะสามารถถีบตัวเองไปได้ไกลกว่าเดิมนะ ด้วยความมุ่งมั่นที่คุณมีด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง แล้วเราจะบอกว่าอันที่จริงคุณไม่ได้เดินคนเดียวนะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวแต่เหมือนกับว่า จักรวาลเขาก็แอบส่งความช่วยเหลือมาให้คุณเหมือนกันอาจจะให้มาไม่ได้ให้แบบตรงๆไม่ได้แบบ โยนอะไรมาให้เฉยๆอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนก็ได้นะคะอาจจะมาในรูปแบบของครอบครัว คนสนับสนุนในชีวิตนะ แต่ มันจะไม่มีครั้งไหนเลยที่ชีวิตคุณจะแบบ มืดมนและแบบดิ่งสุดๆมันจะมีแสงสว่างในชีวิตของคุณเสมอไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนก็ตาม เหมือนจักรวาลจะ บอกคุณว่าให้คุณพยายามต่อนะให้คุณ up level ของคุณ ไปจากตรงนี้ให้ได้อะยังไงคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่สูงกว่านี้แน่นอนดีกว่านี้แน่นอนในชีวิตนะคะคุณจะไม่แบบ อยู่ เขาเรียกอะไรอะจนแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ใช่ story ในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ใบที่สองเนี่ยยืนยันเป็นอย่างดีว่า ไม่ว่า อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอะมันยุติธรรมดีแล้วมันเป็นเจตนาของจักรวาลที่เขาจัด เหมือนจัดเซตให้มาแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นการเซตเพื่อที่จะดูว่า คุณแข็งแรงจริงไหมคุณไปได้ไกลแค่ไหนคุณเก่งจริงๆหรือเปล่าคุณมีหัวใจที่ทรนงไหม มันเหมือนเป็นการที่ จักรวาลอะส่งข้อทดสอบมาให้คุณเรื่อยๆอะ เพื่อที่จะ ดูว่าคุณไปได้ไกลอย่างที่เขาคิดหรือเปล่าคือไม่ใช่เขารู้สึกว่าคุณทำไม่ได้นะเขารู้ว่าคุณทำได้แน่ๆแต่เหมือนกับว่า เขาอยากรู้มากกว่าคุณจะไปได้แบบเลเวลไหนแบบไหนอ่ะแล้วให้รู้ด้วยว่า มันไม่มีการกลั่นแกล้งอะไรใดๆในชีวิตนะสิ่งแย่ๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเหมือนเข้ามาบีบอัดเพื่อที่จะ ให้คุณดึงสิ่งดีๆหรือว่า skill เจ๋งๆออกมาใช้ในชีวิตต่างหากเพื่อที่จะแบบอัดคุณให้คุณ เติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้นดีขึ้นนะคะ เติบโตจากไม่มีอะไรไปเป็นแบบมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการในชีวิตนะ คือศักยภาพของคุณทำได้ขนาดนั้นเลยนะจากคนที่ไม่มีอะไรเลยไปเป็นคนที่แบบมีพร้อมทุกอย่าง มีได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยคุณจะมีการ เติบโตในเรื่องของความรู้สึกเนาะคือเหมือนแบบ จะว่าถูกบีบอัดให้โตเร็วแบบนี้ก็ได้นะคือแบบ บางทีคนอื่นอะถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นอายุเท่านี้อาจจะไม่เจอเรื่องเท่าที่คุณเจอแต่คุณจำเป็นต้องเจอคุณจำเป็นต้อง โตเร็วกว่าคนอื่นเขานะคะหรือว่า ต้องแข็งแรงอะต้องแข็งแกร่งนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่เพิ่มหน่อยนี่ไง เยี่ยม หมายเลข9นะคะ change เพื่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ถูกจัดมาใหม่ๆก็คงจะงงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะชีวิตมันเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยไม่มีพื้นฐานอะไรเลยมันจะเติบโตได้ยังไงมันเติบโตได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นวาสนาของคุณจริงๆอ่ะมันเป็นพรหมลิขิตที่คุณต้องเดินมาในเส้นทางนี้จริงๆ เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะบางคนจะเปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่า เรียกได้ว่าคุณจะจำไม่ได้เลยอะว่าความลำบากหน้าตาเป็นยังไงอะจะเปลี่ยนแปลงถึงขนาดนั้นจะพาตัวเองไปแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินขนาดนั้นนะคะแล้วบางคนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเนี่ยพลิกจริงๆพลิกในที่นี้คือแบบ อันนี้ขออนุญาตนะอย่าเพิ่งว่าเราบูลลี่นะอาจจะแบบอยู่ต่างจังหวัดไม่มีอะไรเลยนะคะอาจจะแบบบ้านสังกะสีหรือว่าบ้านธรรมดาพื้นฐานเลยไปเป็นแบบกลายเป็นไปประสบความสำเร็จอยู่ต่างประเทศนะคะมีกิจการใหญ่โต มีหน้าที่การงานดีเป็นที่รู้จักในสังคมสอบติดชิงทุนหรือว่าสร้างตัวเองอะสร้างจากไม่มีอะไรเลยสร้างจากติดลบสุดๆขึ้นมามีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่แบบ คนคนนึงอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะแล้วก็ มีบริวารด้วยเนาะมีบริวารมีสิ่งของมากมายอะ มีสิ่งของมากมายอย่างที่คุณต้องการแล้วก็ เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกี่ครั้งนะไม่ว่าจะเป็นช่วงเด็กหรือวัยไหนในชีวิตคุณนะคุณจะพาตัวเองขับเคลื่อนตัวเองไปได้ตลอดเลยอะเป็นพลังอะไรบางอย่างที่ตัวคุณมีเนาะเหมือนคุณเป็นคนที่แบบว่า ไม่ยอมแพ้อะไม่อยากหยุดนิ่งคือแบบฉันไม่รู้แหละฉันไม่สนละฉันจะเกิดมาเป็นแบบไหนอะแต่มันเหมือนกับมีความฝันมีความหวังอะไรบางอย่างในชีวิตว่า ฉันต้องโตขึ้นกว่าเดิมฉันต้องดีกว่านี้ฉันต้องก้าวหน้ามากกว่านี้แล้วก็ก้าวจริงๆดูสิก้าวด้วยนะแล้วคุณก็ก้าวกระโดดได้จริงๆก้าวจากเด็กน้อยไปเป็นแบบผู้ใหญ่ที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพอะ มีคุณภาพแล้วมากมายกว่านั้นนะที่เราชื่นชมนะคือมีความยุติธรรม คือคุณไม่ได้โกงใครเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยอะ คุณทำทุกอย่างมาถูกต้องมันถึงเหน็ดเหนื่อยไงทำทุกอย่างให้ขาวสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้อะมันถึงเหนื่อยหน่อยมันถึงใช้เวลานานหน่อยแต่พอเหมือนกับ มันมีกระแสเหวี่ยงที่ ที่มันได้จังหวะของมันแล้วอ่ะ มันก็จะไปได้ไกล แต่ตอนเริ่มต้นอ่ะ มันอาจจะแบบดูเหนื่อยหน่อยเนาะ ดูเหนื่อยมาก ดูลำบากมาก แล้วก็บางคนดูเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าคุณต้องสู้คนเดียว แต่เราอย่างที่เราบอกไปจริงๆอ่ะ มีบริวารอยู่รอบๆตัวคุณนะ มีคนคอยดูแลอยู่เสมอ คอยช่วยเหลืออยู่เสมอ คุณจะไม่ลำบากแบบจัดๆอ่ะ ถ้าเดือดร้อนเดี๋ยวจะต้องมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณบ้าง แล้วก็ ตั้งแต่เล็กๆแล้วคุณเป็นคนที่แบบมีแสงสว่างในตัวเองอ่ะ ให้อยู่ที่จุดมืดมิดแค่ไหนอ่ะ คุณก็จะไม่ยอมพาตัวเองไป อยู่ในที่ที่มัน ตกต่ำอ่ะ แบบมืดมิดในเขาเรียกอะไร ทำอะไรดำๆเทาๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะคะ อยากทำอะไรที่แบบ มันสะอาด มันใส มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ไม่แปลกเลยเนาะ ทำไมถึง energy ถึงแบบ มั่นคงมั่นใจขนาดนี้โห เจอเรื่องมาเยอะ แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ ไหนดูซิ เราแอบสงสัยว่า ไปไหนต่อ <laughs> มีความสงสัย ตอนแรกจะหยุดตรงนี้ เอ๊ะ ขออีกนิดนึงเนาะ ไปไหนต่อ ขอดูอีกสักใบหนึ่ง อ๋อ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ happy ending ก็ไม่บอก <laughs> เขินเลย <sighs> เขิน คืออันนี้คือที่สุดของ happy ending จริงๆเนาะ คือ คุณอาจจะเริ่มต้นมาคนเดียวก็จริงนะคะ อาจจะแบบสู้ฟันฝ่าอะไรมามากมายลำพัง เก่งเองล้มเองเจ็บเอง เรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเอง พยายามทำสิ่งดีๆมาตลอดนะคะ พยายามทำสิ่งดี เชื่อมาตลอดว่าชีวิตตัวเองจะเปลี่ยนได้ เชื่อมาตลอดว่า ตัวคุณเองอ่ะจะเป็นผู้นำผู้ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาให้กับตัวเองแล้วคุณก็ทำได้จริงๆ การเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันจะยกระดับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเลยนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี้ย หรือการเดินทางครั้งเนี้ยจะทำให้คุณได้ไปเจอคู่ของคุณด้วย วาสนาของคุณเนี่ยนอกจากที่คุณจะเป็นคนมั่งมีนะคะ มั่งมีในเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สินบริวาร เติบโตเต็มศักยภาพนะคะ เป็นผู้ใหญ่คุณภาพแล้วเนี่ย เราไม่แปลกใจเลยเนาะที่ ในท้ายที่สุดอ่ะคุณก็จะได้พบคู่ของคุณอ่ะ คู่ที่เกิดมาคู่กันศีลเสมอกัน หรือ เรียกได้ว่ามีคนเคียงบ่าเคียงไหล่ มีคนที่เป็นทีม support เป็นของตัวเอง แล้วจะบอกว่าคู่เนี้ยจะเป็นคู่รักที่มีคุณภาพนะ เพราะว่า คนคนนี้หรือคุณเนี่ยตั้งแต่ต้นมาคือเขาสู้ของเขามาเองเต็มที่เนาะ คนที่ มีความสามารถมีศักยภาพด้วยตัวเองอะเวลามีคู่มันจะประคองได้ไกล เพราะว่าคุณจะไม่เอาใจไปฝากอีกคนนึง แล้วก็ไม่ได้ไปพึ่งเขาเนาะเพราะคุณสร้างตัวของคุณเองมาก่อน เพียงแต่ว่าการมีเขามันเหมือนกับเป็นโบนัสเป็นของขวัญเป็นรางวัลในชีวิตอะมันจะเป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน เพราะตัวคุณอะคุณมีของดีมาก่อนหน้านี้แล้วที่จะพบเขา ฉะนั้นคนที่จะได้พบกับคุณในเลเวลนี้ในระดับเนี้ยเขาต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาคล้ายๆกัน ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเพียบพร้อมทางทรัพย์สิน เป็นคนที่รักความถูกต้อง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ย คนคนนี้จะไม่มีวันทิ้งคุณเลย เรียกได้ว่าจะอยู่กับคุณในยามทุกข์ยามสุข ในทุกโมงยามเป็นคู่ที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน อย่างแท้จริงนะคะ คือเกิดมาคู่กันอะแล้วจำเป็นที่จะต้องมาเจอกันด้วยนะ พรหมลิขิตใช่ไหม Destiny เป็น Destiny ของคุณจริงๆ ที่ยังไงก็จะต้องมาพบกัน แต่กว่าจะได้พบอะมันจะผ่านเรื่องราวประมาณนี้มาก่อนนะ อันนี้ก็เลยเราถึงแซวไงว่ามันเลยกลายเป็นแบบ <laughs> happy ending ที่หอมหวานเนาะ หอมหวานจริงๆเนาะ ดูดิ มีครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะในชีวิต ชีวิตที่ดีนะหน้าที่การงานที่ดี สติปัญญาที่ดี ความรู้สึกทางใจที่ดี จะบอกว่าตอนแรกอะไม่แน่ใจว่าเราได้พูดไปหรือเปล่า คือ energy ของคนที่เป็น feel เนี้ย feel ที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง no สน no care คนอื่น แล้วก็รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีกับตัวเอง แล้วก็พร้อมบวก ถ้าใครมายุ่งมาวุ่นวายเนี่ย มันจะดึงคู่เข้ามา energy ที่แบบมีหรือไม่มีแฟนก็ได้ ฉันไม่สนใจ ฉันโสด ฉันก็มีความสุขดี แกทิ้งฉันไป แกไม่มีคุณค่าที่จะอยู่ข้างๆฉันก็เรื่องของแกอะไรอย่างเงี้ย มันจะดึงคนเข้ามาในชีวิต มันจะทำให้เขาโหยหาคนแบบเนี้ย ประมาณนี้นะคะ น่ารักจังเลย มีความสุขแทนนะคะ <laughs> ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย